แม่แม่มาเจอ แจ็คพอตตรงทางออก น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายจริงๆค่ะ เต็มตะกร้าแน่นอนค่ะแม่ โอ้ สวยมาก นี่จ้า โอ้แม่จ๋า ยาวขึ้นไปถึงนู่นเลยนะ รอชมนะคะ แต่ละกลุ่มแต่ละกอ สุดยอด แจ็คพอตตรงทางออกจ้าแม่แม่ อุ๊ย ตัดโดนเล็บตัวเอง แต่ยังไม่เคยตัดโดนนิ้วตัวเองนะ เล็บแหว่งเนี่ยปกติมากเลยค่ะ เวลาเก็บเห็ดทัด เพราะว่าเราใช้มีด <laughs> แล้วยังมีคนแนะนำให้ใช้กรรไกร นิ้วไม่น่าเหลือค่ะทุกคน เพราะว่าเก็บเร็วมาก มันจะมาแบบ อ้อยอิงไม่ได้เลยค่ะ ให้ดูกลุ่มนี้ สวยมาก มีเห็ดมันปูด้วย แต่ละกลุ่ม จุดนี้อะทุกคนสุดๆ แล้วเราก็จะกลับเลยนะคะ สวยมากประทับใจมากขอบคุณน้องนก นกคุ้มสวีเดนมากๆเลยค่ะ ให้พี่ติดรถมาด้วย น่ารักมากเลยค่ะทุกคน เห็ดก็กำลังตะมุตะมิ ยังไม่หมดนะคะ กลุ่มนี้เห็ดสวยมากทุกคนมาเจอกันแล้วเด้อ
เห็ด
ของน้องนกนะคะ ของวัน
โอ้ดูสิพี่วันได้เห็ดสวย
เจอกันตอนกลับค่ะ
ดูบอก ป้าครับมาเก็บดูพี่วันได้เห็ดเต็มตะกร้า สวยเลย
นี่นะคะน้องนก นกคุ้มสวีเดน ไปดูช่องน้องกัน อีหยังวันนี้ป้าจะอายนะ ทำไมป้าได้หลายกว่าล่ะ
คนเก็บเห็ด